ครับก็สวัสดีทุกท่านนะที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ วันนี้จะมาให้ชม กฐินนะครับกฐิน กฐินติดซากนะครับ ก็เห็น ไปเห็นในป่านะครับ มีซาก นะครับ แล้วก็มีเนื้อที่ยังมีชีวิตอยู่ เหลือนิดเดียวครับ เนี่ย มานี่ครับเนี่ยครับ ซากนิดเดียวครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมาเลี้ยงกิ่งนี้ครับ นี่ครับ มีซาก ครับส่วนบน หลังจากกิ่งนี้ขึ้นไปก็คือ ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีตออีกทางฝั่งนี้ครับที่หักไป ก็เหลือไว้แค่ กิ่งตอเล็กๆตรงนี้ครับ แล้วก็ข้างล่างก็โบไปแล้ว นะครับ ก็เขาพยายามที่จะสมานแผลอยู่นะครับเนี่ย ตอนได้มามันยังไม่มี นะครับยังไม่มีเปลือกมาหุ้มนะครับตรงนี้ เพราะว่าเขาเริ่มที่จะ มีเปลือกหุ้มแล้วครับ ก็สร้างไว้เลี้ยงไว้ดูเล่นครับ ก็ที่แรกยังไม่มี นะครับไม่รู้ว่าเขาจะผุไปหรือเปล่าเป็นไม้เนื้ออ่อน นะครับก็ถ้า ผุไปอาจจะเหลือ กิ่งนี้ กับเท่านี้อันนี้อาจจะหายไป ในภายภาคหน้าก็ว่ากันใหม่ครับ เพราะว่ามันก็ย่อมที่จะผุจะพังไปนะครับ ส่วนรากก็ เส้นนี้ก็มีชีวิตอยู่นะครับ เขาที่พยายามที่จะสร้าง เนื้อหุ้มครับ สุดยอดครับธรรมชาติ ก็มีสามกิ่งครับ ต่อไปอาจจะเหลือแค่สองกิ่ง บนก็ได้ครับอันนี้ก็ อาจจะตัดทิ้งหรือว่าอีกสร้างอีกพุ่มหนึ่ง ไว้ฝั่งนี้ ก็เป็นไปได้ครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า ก็ อาจจะทำเป็นเอ็น นี้ แล้วก็ค่อยว่ากัน วันนี้ก็ คิดยังไม่ออก นะครับ ถ้าเอ็นได้เป็นไม้ล้มไม้ล้มไม้ตาย นะครับก็ได้เหมือนกัน อยู่ที่เราจะสร้างสรรค์ครับ ครับก็เอามาให้รับชมกันครับกระถิน ไม้นอกกระแส ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ เป็นกำลังใจเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ